ถ้าใบมะกรูดเปียกน้ำจะทำให้น้ำมันกระเด็นได้นะคะ พยายามใช้แบบแห้งๆ หรือว่าพักไว้ให้แห้งก่อนค่อยใช้นะคะ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นใส่ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้ก็มีเมนูหมูสามชั้นทอดเกลือมาฝาก สูตรนี้นะคะจะทำเก็บไว้กินเอง หรือว่าเป็นของฝาก หรือจะเอาไว้กินระหว่างเดินทางก็ยังได้เลยค่ะ ใครที่ชอบกินเมนูแห้งๆ อยากได้เมนูของทอดเก็บไว้กิน เดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของหมูสามชั้นทอดเกลือค่ะ ก็จะมีน้ำมันพืช เกลือ ใบมะกรูดฉีก หมูสามชั้น หมูสามชั้นให้หั่นเป็นชิ้นหนาๆใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาทอดเนี่ยมันก็จะหดตัวลงอีกค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสม ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ ใส่เกลือ ใส่เยอะเกินไปมันก็จะเค็มนะคะ จากนั้นก็ขยำหมูกับเกลือให้เข้ากันเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากทำเก็บไว้กินนานๆก็ทำให้ออกเค็มหน่อยนึงก็ได้ค่ะ มันจะเก็บได้นานขึ้น เหมาะสำหรับเป็นเมนูที่เอาไว้เดินทางไกลหรือว่าห่อไปกินตามสถานที่ต่างๆได้เลยค่ะ คือมันจะคงรสชาติอร่อยได้นานแล้วก็ไม่เสียง่ายด้วยค่ะ ใช้เวลานวดประมาณ 4-5 นาทีนะคะ เพื่อให้เกลือซึมเข้าเนื้อหมูดีค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยค่ะ ต่อมาก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันเยอะให้ทั่วหมูเลยค่ะ หมูจะได้กรอบแล้วก็อร่อยดีค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ ลองใส่สักชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าแบบนี้คือยังไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะรออีกนิดนึง ถ้าน้ำมันเดือดแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ เราจะใส่หมูลงไปเลย ระหว่างทอดให้คนไปมาด้วยนะคะ เนื้อหมูจะได้สุกสม่ำเสมอค่ะ เราจะทอดจนหมูสุกดีเลยนะคะ ดูให้เป็นสีเหลืองอมน้ำตาลค่ะ มันจะหอมแล้วก็อร่อยดี พอเราทอดไปสักพักนึงจะเห็นว่าหมูสามชั้นเริ่มเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ อันนี้คือสุกแล้วนะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้กรอบแล้วก็ให้มันหมูแห้งอีกหน่อย ก็ทอดต่อได้ค่ะ แล้วแต่คนนะคะว่าชอบกรอบมากน้อยแค่ไหน เนี่ยสีสวยแล้วนะ เนี่ยสีเหลืองอมน้ำตาลสวยมากเลย ตอนนี้ให้ลดไฟลงนะคะ เหลือไฟอ่อน เดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดลงไป ถ้าใบมะกรูดเปียกน้ำจะทำให้น้ำมันกระเด็นได้นะคะ พยายามใช้แบบแห้งๆหรือว่าพักไว้ให้แห้งก่อนค่อยใช้นะคะ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นใส่ โอเค ทีนี้พอเราได้สีสวยตามต้องการแล้ว เราก็จะตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ดูให้ใบมะกรูดกรอบดีนะคะ แล้วก็ให้เนื้อหมูสุกดี เราก็จะตักออกเลย นี่ค่ะ สีนี้คือได้แล้วเนาะ เขย่าขึ้นลงให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่ตะแกรงไว้เลย ตักหมูสามชั้นทอดเกลือใส่จานได้เลยค่ะ หมูสามชั้นทอดเกลือก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ สามชั้นทอดเกลือหอมๆเลยค่ะ หอมทั้งใบมะกรูดแล้วก็หมูเลยค่ะ ชิมก่อน นี่ ใบมะกรูดแบบว่ามันกรอบมากเลยที่เราทอดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมหมูก่อนนะคะ รสชาติเค็มๆหอมๆ ใบมะกรูดตามเลยค่ะ กรอบมาก รสชาติของหมูนะคะ ก็จะมีความเค็มๆหอมๆแล้วก็แห้งๆนิดนึงค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของใบมะกรูดอ่อนๆด้วย ถ้าใครที่ชอบกินใบมะกรูดนะคะ ก็เคี้ยวตามได้เลยค่ะ มันจะหอมแล้วก็อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะลองกินกับน้ำจิ้มแจ่วดูบ้างค่ะ ขอข้าวสวยก่อนเลย แล้วก็ใส่หมูสามชั้นก่อนนะคะ เหยาะน้ำจิ้มแจ่วนิดนึง แล้วก็คลุกข้าวกินได้เลย รสชาติมันใช่มากๆเลยค่ะ หอมแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ คือมันจะแห้งๆเนาะ สำหรับคนที่แบบชอบกินอะไรแห้งๆ ไม่ชอบกินน้ำๆ กินแบบนี้ก็อร่อยดีค่ะ มีหมูทอด น้ำพริกสักถ้วยนึง ข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้ ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ต้องมีผักสดด้วยค่ะ ใครที่ชอบกินเมนูหมูสามชั้นทอดแห้งๆแบบนี้ต้องลองสูตรนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ